ราตรีนี้คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม ฟังให้ดี เพราะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน เมื่อนานมาแล้ว มีอุโมงค์เก่าแก่ทอดตัวยาวลึกลงไปใต้ดิน ว่ากันว่าอุโมงค์นี้เคยเป็นเส้นทางลับของขุนนางในสมัยก่อน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป อุโมงค์ก็ถูกทิ้งร้าง กลายเป็นที่อาศัยของความมืดมิด และบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น มีเรื่องเล่าว่าในห้องใต้ดินสุดอุโมงค์นั้น มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกกักขังไว้ในนั้นจนตาย เธอถูกทรมาน ถูกทอดทิ้ง และความแค้นของเธอยังคงวนเวียนอยู่ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ผมเคยเข้าไปในอุโมงค์นั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เรียกชื่อผมซ้ำๆ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากความมืดมิด ผมเห็นเงาตะคุ่มคลุ่ม เคลื่อนไหวอยู่รอบตัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสียงหรือเงา แต่เป็นกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ กลิ่นที่ติดจมูกจนแทบสำลัก กลิ่นของความตายที่คละคลุ้งอยู่ในห้องใต้ดินนั้น และเมื่อผมเงยหน้าขึ้น ผมก็เห็น ผมเห็นใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาว ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่ผมด้วยความโกรธแค้น เธอพยายามคว้าตัวผม ผมวิ่งออกมาสุดชีวิต ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง ผมสาบานว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีก แต่ผมยังได้ยินเสียงกระซิบนั้นอยู่เรื่อยๆ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย มันตามหลอกหลอนผมทุกคืน คุณเชื่อเรื่องวิญญาณไหม ถ้าคุณไม่เชื่อ ลองไปที่อุโมงค์นั้นดูสิ แต่จำไว้ อย่าเข้าไปในห้องใต้ดิน เพราะถ้าคุณได้ยินเสียงเรียก คุณอาจจะไม่ได้กลับออกมา คืนนี้คุณจะได้ยินเสียงกระซิบนั้นหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของคุณ หรืออาจจะไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นเธอ